บทที่ 25 เล่ห์ร้ายในแผนการ เมฆทะบึนปกคลุมทั่วท้องฟ้า ดวงดาราไร้ประกาย ม่านวิการมืดมิดดุจสาดหมึกใส งักกังเล้งพุ่งปราดปราดทวนลม วิ่งตะบึงสู่เนินหงร่วง ซึ่งอยู่ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของแม่น้ำนึ่งยี่หอด้วยระดับความเร็วสุดแสน งักกังเล้งรับทราบระยะทางจากการบอกเล่าของบัณฑิตเหนือลิขิต ซึ่งคุ้นเคยกับทำเลละแวกนี้มาแล้ว แต่เพื่อความรอบคอบตนยังคงออกเดินทางล่วงหน้าเล็กน้อย ได้เห็นที่เบื้องหน้าห่างประมาณ 20 วา เป็นเนินดินสูงตระหง่าน ทำเลโดดเด่นสะดุดตาแห่งหนึ่ง ดังนั้นฉุกใจคิดขึ้น นั่นคงเป็นเนินหงร่วงแล้ว ขยับกายวูบก็บรรลุถึงเชิงเนินหงร่วง บนเนินพลันบังเกิดเสียงครางหนักๆ ซุ้มเสียงอันแตกตื่นเดือดดาล เสียงหนึ่งโพล่งว่าเป็นท่าน งักกังเล้งสถานใจเล็กน้อย ฉุกคิดว่าเบื้องบนเกิดเหตุแปรเปลี่ยนขึ้น ยามนั้นแทบไม่ขบคิดใคร่ครวญ สะกิดเท้าสาดพุ่งกายขึ้นสู่ยอดเนิน ซึ่งสูงกว่าระดับพื้น 20 กว่าวา ร่างของงักกังเล้งเพิ่งแตะสัมผัสพื้นฝั่งตรงข้าม พอดีปรากฏเงาร่างอ้วนฉุสายหนึ่งละเลี้ยวลงจากเนินดิน หายลับกับม่านวิการ ยอดเนินนี้มีพื้นที่ประมาณครึ่งไร่ ที่ซึ่งงักกังเล้งยืนหยัดอยู่ห่างจากฝั่งตรงข้าม 20 กว่าวา ต่อให้ไล่ล่าตามไป ก็ยากเสาพบร่องรอยของเงาร่างสายนั้น มิหนำซ้ำบนพื้นเบื้องหน้าห่างประมาณ3 เสีย นอนทอดกายด้วยคนผู้หนึ่ง ดูจากสภาพการ คนผู้ที่เมื่อครู่ส่งเสียงร้องโพล่ง งักกังเล้งมิอาจทอดทิ้งโดยไม่แยแส คนผู้นั้นเป็นบุรุษหนุ่มชุดครามสะพายกระบี่โบราณอายุ 24-25 ปี นอกจากขนคิ้วดกหนาเล็กน้อย องคาพยพบนใบหน้าแทบเป็นพิมพ์เดียวกับดรุณีงาม ห้วยเอี่ยมหู ดังนั้นงักงังเล้งมองปราดเดียวก็ทราบว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นใคร บุรุษชุดครามใช้มือยันพื้นดิ้นรนชั่วขณะ กลับไม่อาจลุกขึ้นต้องล้มกายลงอย่างอ่อนล้าดั้งเดิม บุรุษชุดครามช้อนตาขึ้นฝืนยิ้มกล่าวว่า ผู้คนที่เบื้องหน้าเป็นงักเสี่ยวเหียบกระมัง งักงังเล้งสาวเท้าไปหลายก้าว หยุดยั้งยืนหยัดที่ข้างกายบุรุษชุดครามกล่าวว่า ท่านคงเป็นน้ำเสกเกียมกระบี่คามห้วยเงคีกระมัง บุรุษชุดคามแค่แขนเสื้อข้างขวาเช็ดคราบโลหิตที่มุมปากกล่าวว่าถูกต้องพวกเราพบผ่านกันในลักษณะนี้เป็นที่น่ากระอักกระอ่วนนัก งักกังเล้งยิ้มพลางกล่าวว่า กระบี่คาม อาจบางทีข้าพเจ้า จะกระทำเรื่องที่สร้างความกระอักกระอ่วนแก่ท่านยิ่งขึ้น กระบี่คามงวยเง็กคีง่องงันวูบแต่มันมีปฏิภาณปราดเปรื่องชั่วพริบตาก็เข้าใจในบัดดลกล่าวว่า ท่านจะประคับประคองเราขึ้นมาหรือ งักกังเล้งไม่กล่าวกระไรย่อกายลงประคองกระบี่คามลุกขึ้นนั่งกระบี่คามหวยเฮกคีเพ่งตามองสีหน้าอันสงบราบเรียบของงักกังเล้งกล่าวว่างักเสี่ยวเหียบหมวยม่วยน้องสาวเราบอกว่าท่านเป็นคนดีงามยุทธจักรกับร่ำลือว่าท่านฆ่าคนอย่างอำมหิตดังนั้นเรา วาจาถัดจากนั้นมิอาจเอ่ยสืบต่อ งักงังเล้งกล่าวอย่างเฉยชาดังนั้นท่านไม่เชื่อถือวาจาหมวยม่วยท่านโดยสนิทใจหรือ งักเสี่ยวเหียบตอนแรกเราเข้าใจเช่นนั้นจริงแต่ค่ำคืนนี้พอประสบพบท่านเพิ่งยืนยันวาจาของมวยม่วยเรา งักงังเล้งเพียงยิ้มเล็กน้อยหันเหหัวเรื่องว่า ท่านคล้ายรับบาดเจ็บไม่น้อย หากแม้นท่านไม่ถือสาหาความข้าพเจ้าจะกระทำเรื่องที่ท่านกระอักกระอ่วนอีกประการหนึ่ง กระบี่คามหวยเง็กขี้ท่องว่าคือรักษาบาดเจ็บแก่เราหรือ งักงังเล้งผงกศีรษะอย่างเงียบงันกระบี่คามฝืนยิ้มกล่าวว่าท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้ารับบาดเจ็บอย่างไรหรือ ข้าพเจ้าบอกแต่แล้วว่าหนักหนามีน้อย อย่างนั้นท่านยังคิดรักษาพยาบาลบาดเจ็บเราหรือ งักงังเล้งกล่าวอย่างเฉยชาข้าพเจ้าเมื่อลั่นปากไปย่อมมั่นใจว่าสามารถรักษาพยาบาลท่านจนทุเลา งักเสี่ยวเหียบ ท่านเชื่อมั่นเกินไปแล้ว งักกังเล้งหามีโทสะไม่กล่าวว่าข้าพเจ้าเชื่อมั่นในตัวเองจริง กระบี่คามหันเหหัวเรื่องว่า หากเปลี่ยนเป็นท่านอยู่ในภาวะการเยี่ยงเราท่านจะยินยอมรับการรักษาพยาบาลหรือไม่ ข้าพเจ้ายอมรับเนื่องเพราะข้าพเจ้าเคยติดค้างน้ำใจของพวกท่านกระบี่คามงงันวูบกล่าวว่าท่านติดค้างข้าพเจ้าอันใดหรือมวยม้วยท่านมิได้บอกต่อท่านหรือนางเพียงบอกต่อเราว่าเคยตะกุยหุบเขาชีวันสลายร่วมกับท่าน นั่นไม่นับเป็นอย่างไรได้ งักงังเล้งกล่าวอย่างจริงจัง แม้ไม่นับเป็นอย่างไรได้แต่ก็เป็นน้ำใจที่ข้าพเจ้าพึงทดแทน กระบี่คามหวยเง็กขี้อึ้งไปวูบเพิ่งทราบว่า งักงังเล้งเป็นชายชาตรีที่จำแนกบุญคุณความแค้นขัดแย้ง งักงังเล้งล้วงขวดหยกจากอกเสื้อใบหนึ่ง ภายในขวดบรรจุยาเม็ดหลายเม็ด ที่แท้เป็นขวดยาซึ่งผู้วิเศษโลหิต ตกทอดแก่อนุชนรุ่นหลัง ระหว่างที่งักงังเล้งฝึกปรือฝีมือภายในถ้ำ บังเอิญพบผ่านโดยไม่ตั้งใจ ยาเม็ดเหล่านี้ปรุงจาก จือบอเงินกวงกล้วย ผลประการเงินแม่ลูกใบไม้เล่งจื้อเม็ดบัวหิมะและสมุนไพรสำคัญนานาชนิด มีประสิทธิภาพในการสมานแผลรักษาบอบช้ำ แต่นับแต่งักงังเล้งออกท่องเที่ยวในยุทธจักรยังไม่เคยใช้มาก่อน ยามนั้นงักงังเล้งเปิดจุกเทยาเม็ดสีเงินออกมาเม็ดหนึ่งยื่นส่งต่อกระบี่คามกล่าวว่าสหายกลืนกินตัวยานี้ลงไปข้าพเจ้าจะช่วยเหลือท่านอีกแรงหนึ่ง กระบี่คามลังเลเล็กน้อยจึงยื่นมือรับมากล่าวอย่างจริงจัง งักเสี่ยวเงียบท่านคล้ายยังไม่ได้ถามไถ่ว่าเราจะไหนถูกทำร้ายบาดเจ็บในจดหมายของท่านบอกใบ้ไว้แล้ว ข้าพเจ้าคำนวณออกว่าผู้ลงมือเป็นใครตอนนี้พวกเรามีเวลาไม่มากนัก ทางที่ประเสริฐอย่าได้สนทนาถึงเรื่องราวใดรีบกลืนกินตัวยาลงไป กระบี่คามกล่าวอย่างร้อนรุ่ม งักเสี่ยวเงียบมันประดานั้นจะย้อนกลับมาด้วยอานุภาพดุร้าย งักกังเล้งเห็นฝ่ายตรงข้ามเป็นกอกอห้วยเอี่ยมหุงซึ่งบังเกิดจิตผูกพันต่อตนดังนั้นตั้งใจว่าจะรักษาบาดเจ็บให้กับฝ่ายตรงข้ามเค้นเสียงว่าข้าพเจ้าบอกว่าให้กลืนกินลงไป กระบี่คามคำนึงถึงความปลอดภัยของงักกังเล้งต้องกระชากเสียงว่า เราไม่ยอมรับไมตรีของท่าน งักกังเล้งกล่าวเสียงราบเรียบบิดาท่านจะยอมรับเองเนื่องเพราะมันมีบุตรชายเพียงคนเดียวท่านย่อมทราบดีว่าตัวเองรับบาดเจ็บสาหัส หากข้าพเจ้าผละจากไปโดยไม่แยแสท่านต้องเสียชีวิต กล้ามเนื้อบนใบหน้ากระบี่คามกระตุกเข้าหากันด้วยความรวดร้าวใจ งักกังเล้งกล่าวเสียงเย็นชา สหายท่านยืดเวลาอีกวินาทีหนึ่งเท่ากับเพิ่มอันตรายแก่ข้าพเจ้าอีกส่วนหนึ่งข้าพเจ้าเชื่อว่าท่านคงไม่ถึงกับต้องให้ข้าพเจ้าป้อนตัวยาแก่ท่าน กระบี่คามสำนึกตื้นตันยิ่ง ดวงตาเอ่อคลอด้วยหยาดน้ำวาวับกลืนเม็ดยาเม็ดสีเงินลงไปกล่าวอย่างรวดร้าวใจ งักกังเล้งท่านกำลังเสี่ยงกับความตาย งักกังเล้งกล่าวอย่างเฉยชา โลกมนุษย์กับปรภพกางกั้นด้วยพื้นผิวดินชั้นหนึ่งไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจผลักไสฝ่ายตรงข้ามลงไป ท่านยังเชื่อมั่นเกินไปหรือ งักกังเล้งสาวเท้าถึงเบื้องหน้ากระบี่คามทรุดกายนั่งลงกล่าวว่า สหายอย่าได้ถ่วงเวลาสืบต่อพลางท่าฝ่ามือทั้งสองลงกลางหลังกระบี่คามถ่ายเทกำลังภายในอันเข้มแข็งแกร่งกล้าเข้าสู่ร่าง ช่วยให้เลือดลมโคจรสะดวกขึ้น กระบี่คามพกพาจิตใจอันสำนึกตื้นตัน ผนึกสติสมาธิเป็นอันหนึ่งอันเดียวชักนำลมปราณโคจรไปรอบกาย สายลมยังคงกรรโชกกระหน่ำแต่หน้าผากงักงังเล้งกลับปรากฏหยาดเหงื่อไหลซึมหลังจากผ่านการถ่ายเทกำลังภายในไปโดยไม่หยุดยั้งใบหน้างามสง่าซีดขาวลงเล็กน้อย กระบี่คามก็หยาดเหงื่อชุ่มโชกแต่ใบหน้าที่ซีดขาวแปลเปลี่ยนเป็นแดงและเลือดขึ้น กาลเวลาผ่านพ้นไปท่ามกลางสายลมโชยพัดอาการบอบช้ำของกระบี่คามค่อยๆทุเลาลง ทันใดในสายลมโชยพัดหอบเอาเสียงผิดปกติที่แผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน ดังมากระทบโสต งักกังเล้งใจหายวูบตนเมื่อสามารถได้ยินซุ้มเสียงแสดงว่าฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนใกล้เข้ามาแล้ว งักกังเล้งค่อยหลังสองมือคืนกลับยืดกายขึ้นกล่าวว่า สหายข้าพเจ้าต้องไปแล้วจบคำก้าวยาวๆกลับเส้นทางเมื่อขามา เดินเหินมีกี่ก้าวก็บรรลุถึงเนิน ขณะเดียวกันทิศทางด้านตรงข้ามปรากฏชายชราสามคนโถมทะยานขึ้นมา สภาพที่กึ่งกลางวงพอปรากฏแก่สายตา ทำให้ชายชราทั้งสามหน้าแปรเปลี่ยน ชายชราที่กึ่งกลางคิ้วเรียวตาสุกใส ไร้เคราห้าแฉกอายุ50 เศษผู้หนึ่งร้องโพกอย่างแตกตื่น ขี้หยีเจ้ารับบาดเจ็บอย่างไร ในเสียงว่ากล่าวผิวเลี้ยวลงถึงข้างกระบี่คามดุจอินทรีเหินฟ้าท่าร่างรวดเร็วหน้าแตกตื่น พริบตาที่ชายชราไว้เคราห้าแฉกลอยตัวมาชายชราชุดเทาที่ความจริง แยกย้ายยืนหยัดอยู่สองฝ้าข้าง ก็ถาโถมเข้าหางักกังเล้ง ซึ่งอยู่ริมเนินตวัดฝ่ามือทั้งสี่ออกโดยพร้อมเพรียง ร่างของชายชราชุดเทาทั้งสองมิทันถมถึง พลังฝ่ามืออันหนักหน่วงแกร่งกล้าวสี่ขุมก็ทะลักถึงตัวงักกังเล้งแล้ว งักกังเล้งทราบดีว่าตนเองสูญเสียกำลังภายในมากหลาย ยากต้านทานรับการกุ้มรุมจู่โจมจากฝ่ายตรงข้ามแต่ยังเกรงกำลังลมปราณขึ้น หมุนกายมาผลักกระแทกฝ่ามือทั้งสองออกต้านปะทะเสียงระเบิดดังกึกก้องพลังฝ่ามือที่แตกซ่านกระจายกดกระแทกพื้นดินเป็นหลุมลึกหลายเสียแห่งหนึ่งท่ามกลางกรวดหินดินทรายปลิวคละคลุ้ง งักงังเล้งพลิกกายร่วงและเลี้ยวลงจากเนินหงร่วงไปอย่างเสียหลัก ม่านวิการมืดมิดดุจสาดหมึกใส กอบกับฝุ่นละอองบดบังชายชุดเทาทั้งสองไม่อาจเห็นภาพพจน์ตรงข้าม ดังนั้นมิอาจลุกไล่ซ้ำเติมโดยพลการ กระบี่คลามงวยเง็กคีความจริงไม่กล้าหยุดยั้งการโคจรลมปราณรักษาบาดเจ็บในบัดดล แต่ด้วยสถานการณ์บีบคั้นมิคำนึงถึงอาการบาดเจ็บของตัวเองพลันลืมตาขึ้นร้องดังๆว่า บิดารีบสั่งซือตึ้งจู้หัวหน้าหน่วยแซ่ซือและเฮงตึ้งจู้หัวหน้าหน่วยแซ่เฮงอย่าได้ไล่ล่ามัน พอเอ่ยปากกล่าววาจาลมปราณจึงแตกสั้นไม่รวมตัวหุบปากปรากฏโลหิตไหลซึมอีกครา ชายชราเขาห้าแฉกลูบคลำหัวไหล่กระบี่คามด้วยความห่วงใยกังวลกล่าวอย่างร้อนรุ่ม คียิอย่าได้แยแสมากความรีบโคจรลมปราณรักษาบาดเจ็บ กระบี่คามยังคงกล่าวว่า บิดาท่านต้องขัดขวางมันสองก่อน ชายชราเคราหน้าแฉกหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่าเพราะเหตุใด อย่าได้ถามไถ่สาเหตุหากแม้นท่านผู้เฒ่าไม่ขัดขวางมันสองผู้บุตรแม้ตายก็มิอาจสงบจิตใจรักษาบาดเจ็บ กระแสเสียงเน้นย้ำอย่างเด็ดเดี่ยวไม่แปรเปลี่ยนกลับกลาย ยามนั้นชายชราชุดเทาทั้งสองเตรียมถาโถมชายชราเคราห้าแฉก ล่วงรู้นิสัยใจคอของบุตรรักเป็นอย่างดี หันกายมายังชายชราทั้งสองกล่าวว่า ตึงจู้ทั้งสองมิต้องไล่ล่าตามแล้ว ชายชราทั้งสองล้วนงงงันวูบกล่าวว่าเพราะเหตุใดหรือจะปล่อยให้เสี่ยวจู้พวกเรา ถูกผู้แซ่งักทำร้ายเช่นนี้ กระบี่คลามหวยเง็กคีกล่าวเสียงเย็นชา ตึงจู้ทั้งสองมิทราบว่าเราหวยเง็กคีถูกผู้ใดทำร้ายบาดเจ็บจริงๆหรือ ชายชราเคราห้าแฉกตวาดเสียงทุ้มหนัก ขี้ยีสำหรับกับผู้อาวุโสไฉนกล่าววาจาเยี่ยงนี้ได้ กระบี่คลามคล้ายไม่ได้ยินก็มีปานซักถามเสียงเย็นชาตึงจู้ทั้งสองไฉนไม่เอ่ยปากเล่า ชายชราทั้งสองสบตากันวูบคนทางขวากล่าวว่าเซียวจู้มิใช่ถูกงักงังเล้งทำร้ายหรอกหรือ โดยในกลับเราถูกงักเสียวเหียบช่วยชีวิตขึ้นมาสองท่านรู้สึกเหนือความคาดหมายกระมัง ชายชราทั้งสองร้องโพล่งโดยพร้อมเพรียง นี่เป็นไปได้อย่างไรหรือ กระบี่คามแค่นหัวเราะกล่าวว่า ตึงจู้ทั้งสองหมายความว่าเราไฉนมีชีวิตรอดถึงบัดนี้หรือ ชายชราเคราห้าแฉกเป็นชนชั้นเจ้าสำนักหนึ่ง มีประสบการณ์สติปัญญาเหนือปุถุชน พอฟังพลันฉุกใจซักถามว่าคียิเป็นผู้ใดทำร้ายเจ้า กระบี่คามพลิกข้อมือยึดจับอกเสื้อตนเอง รวบรวมเรี่ยวแรงแยกสองมือในเสียงดังกวักชุดครามที่สวมใส่ขาดออกเป็นสองส่วนเผยเห็นแผ่นหลังขาวเกลี้ยงเกลาที่กลางหลังประทับไว้ด้วยรอยฝ่ามือที่มีรอยนิ้วมือ6 นิ้วรอยหนึ่ง สภาพความจริงอยู่เหนือการทุ่มเถียงเกี่ยงงอนรอยฝ่ามือนี้เท่ากับบ่งบอกว่าเป็นการลงมือของผู้ใด ชายชราเคราห้าแฉกหน้าเคร่งเครียดเย็นชาลงประคับประคองกระบี่คามกล่าวกับชายชราทั้งสองว่า สองท่านทราบเรื่องนี้หรือไม่ ชายชราทั้งสองหน้าแปรเปลี่ยนไปพากันกล่าวว่า บริวารล้วนมิทราบเรื่อง ชายชราเคราห้าแฉกกล่าวเสียงทุ้มหนัก มิทราบเรื่องก็ประเสริฐพวกเรากลับไปแล้วค่อยว่ากล่าวกัน ชายชราทั้งสองถลันปาดมาคิดหมายประคองกระบี่คาม ชายชราเคราห้าแฉกกลับยื่นแขนออกรวบร่างบุตรชายหนีบไว้ซอกแขน สาดพุ่งร่างลงจากเนินหงร่วงหัวหน้าทั้งสองสบตากันวูบวิ่งตะบึงติดตามไป งักกังเล้งรวมร่างละเลี้ยวลงจากเนินดินที่สูง จากระดับพื้น20 กว่าวา มาดแม้นพยายามเกร็งลมปราณลดน้ำหนักตัวร่างพอปะทะกับพื้นยังต้องสถานขึ้นคราหนึ่ง งักกังเล้งนอนทอดกายบนพื้นชั่วขณะจึงค่อยๆลุกขึ้นนั่งทันใดเห็นที่ซึ่งห่างไปสามเสียยืนหยัดด้วยเท้าคู่หนึ่งเป็นเท้าของบุรุษเพศคู่หนึ่ง งักกังเล้งใจหายวูบเปลือกนอกกลับสงบเยือกเย็นผิดวิสัยเยือกเย็นจนกระทั่งศีรษะก็ไม่เงยขึ้น ได้ยินซุ้มเสียงหนึ่งดังว่า งับเสียวเหียบโบราณมีคำเพึงเผยว่า พยัคฆ์ลงสู่ที่ราบถูกสุนัขรังแก ภาวะการของท่านตอนนี้เลวร้ายยิ่งงักกังเล้งยังคงไม่เงยหน้าขึ้นกล่าวว่าพยัคฆ์แม้ผายผอมยังทรงอานุภาพสหาย ที่แท้ท่านหลังจากทำร้ายเสี่ยวจู้พวกท่าน ยังไม่ได้ไปจากที่นี้หรือคนผู้นั้นหัวเราะอย่างเย็นชากล่าวอย่างลำพองเล่าหูหากไม่รอคอยท่านในที่นี้ เล่าหูหากไม่รอคอยท่านในที่นี้ปล่อยให้ท่านกลับลังเดิมผลสุดท้ายคงเลวร้ายสุดคาดคิดสหายท่านยังไม่ได้ใคร่ครวญถึงเรื่องประการหนึ่งกระบี่คามงวยเฮกคียังไม่ตายท่านปราศจากหนทางถอยแล้ว นักเสี่ยวเงียบเข้าใจว่าเราจะย้อนกลับสำนักทะเลเหนือหรือฮ่าฮ่าผิดแล้วท่านคงยังไม่ทราบว่า ศีรษะบนบ่าของท่านมีราคาค่างวดสูงล้ำปานใด งักกังเล้งฉุกใจคิดกล่าวเสียงเย็นชา เป็นราคาค่างวดที่ตำหนักโลกันเสนอให้หรือ ถูกต้องพวกมันคำนวณแน่ว่าท่านจะหาโอกาสติดต่อกับเจ้าสำนักทะเลเหนือ ดังนั้นสั่งเราหาโอกาสจัดการท่าน งักเสี่ยวเงียบเหตุการณ์ดำเนินถึงขั้นนี้ ท่านคงสำนึกซึ้งถึงแผนการอันแยบยลของตำหนักโลกันแล้วกระมังงักกังเล้งผงกศีรษะกล่าวว่า สหายเหตุการณ์ยังไม่กำหนดแน่นอนอย่าลืมว่าข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่จบคำพลันเงยหน้าขึ้น เห็นคนผู้นั้นหน้ากลมเกลี้ยงใบหน้าซีดขาว ผมเผ้าขาวดอกเหลาเครายาวสยาย รูปลักษณ์คล้ายผู้มีวัยวุฒิหน้าเลื่อมใส เพียงแต่ใบหน้าซีดขาวจนชวนให้ผู้คนบังเกิดความชิงชังรังเกียจเรือนร่างมันอ้วนฉุ ดูจากส่วนสัตว์แสดงว่าเป็นเงาร่างที่ประทุษร้ายกระบี่คาม ห่วยเง็กขี้ ตอนที่งักกังเล้งขึ้นสู่เนินหงร่วงเห็นมันกระโดดลงมาจริงๆงักกังเล้งเพ่งตาถามว่าท่านมีคำเรียกหาว่ากะไรชายชราหน้าขาวกล่าวว่าเราเรียกว่าลักงี้เงินมินลักกี้เงินมินหน้าเงิน6 นิ้วเลี้ยวง้วนงักงังเล้งทวนคำว่าหน้าเงิน6 นิ้วเช่นนี้เป็นว่าท่านมีถึง6 นิ้ว นับเป็นสัญลักษณ์ผิดแผกจากสามัญชน หน้าเงิน6 นิ้วกล่าวอย่างเยือกเย็น นักเสี่ยวเหียบน่าเสียดายที่พวกเราเพิ่งประสบพบหน้าจะแยกจากตลอดกาล นักกังเล้งกล่าวเสียงเย็นชา สหายท่านคล้ายกล่าวอย่างเชื่อมั่นนัก ความเคลื่อนไหวของเล่าหูก็เปี่ยมด้วยความเชื่อมั่น เฉกเช่นกับวาจามั่นใจว่าเจ้ากระทั่งเวลาลุกขึ้นยืนหยัดก็ไม่มี งักงังเล้งเลื่อนมือขวาแตะด้ามกระบี่กล่าวว่าสหายท่านคล้ายมิอาจอดลนทนรอแล้วหน้าเงิน6 นิ้วหน้าเงิน6 นิ้วลิ้วง้วนเกร็งกำลังใส่สองแขนเปี่ยมล้นกล่าวอย่างเยือกเย็นเพื่อป้องกันเหตุสุดวิสัยเล่าหูมิอาจอดลนทนรอจริงๆพลันตวัดสองมือขึ้นคิดหมายลงมือ จบบทที่ 25